สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้มาดูตัวหาแร่ทองโดยเฉพาะครับ Nokta Makro Gold Kruzer ครับ มาลอง test ความลึกครับเจ้าแร่ทอง นะบางสะพานเกล็ดเล็กๆ ประมาณ 3 เกล็ด สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นที่ตัวอื่นไม่มีนอกจากตัวหาแร่ทองระดับสูงก็คือก้านเป็นคาร์บอน นะฮะวันนี้ได้ของเล่นมาใหม่ นะฮะของ Nokta Makro Gold Kruzer นะครับ ตัวนี้ผมถือว่านะที่ได้ลองใช้นะฮะถือว่าโอเคนะฮะราคาไม่แพงด้วยนะฮะ 23,000 บาท 23,000 บาท ถือว่าเป็นราคาที่ดีมากนะฮะมาดูกันฮะเขาให้อะไรมาบ้าง นะฮะ Nokta Makro นะครับ ผมชอบอย่างหนึ่งคือ body เนี่ย เขาทำแน่นมากตัวนี้กันน้ำนะฮะ IP68 นะฮะค่า IP68 คืออะไรคือค่ามาตรฐานครับค่ามาตรฐานของการกันน้ำของแต่ละอย่างนะมาตรฐานเขาบอกว่า IP68 เนี่ยก็คือ ลึก1เมตรครึ่งได้ครึ่งชั่วโมง นะฮะลึก1เมตรครึ่งได้ครึ่งชั่วโมงแต่ ตัวกล่องเนี่ยเขาบอกได้ถึง5เมตร5เมตรเลยนะฮะแต่ผมบอกเลยฮะ5เมตร ก็คือเครื่องตกไปในน้ำ5เมตรนะฮะรีบว่ายเอาขึ้นมาไม่ใช่เอาเครื่องไปดำมันไม่ใช่เครื่อง underwater ฮะมันเป็นเครื่อง waterproof ก็คือกันน้ำเฉยๆ นะฮะแล้วก็จะไปดำหาแร่ทองในน้ำอะไรลึกและขนาดนั้นก็ อันตรายเหมือนกันนะฮะ นะครับแต่มั่นใจได้ว่าตัวนี้มันกันน้ำ เท่าที่เจอนอกจาก Garrett AT Go แล้วก็มีตัวหาแร่ทองที่ราคา 2-3 หมื่นเนี่ยก็มีรุ่นนี้แหละฮะที่กันน้ำมาด้วยนะครับถือว่า โอเคเลยนะฮะสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นที่ตัวอื่นไม่มีนอกจากตัวหาแร่ทองระดับสูงอย่าง GPX ของ MyLab เนี่ยก็คือก้านเป็นคาร์บอนครับ ก้านเป็นคาร์บอน นะฮะ เขาให้มาดีมากนะถือว่าดีมากคาร์บอนมันส่งผลดีอย่างไรต่อตัวหาแร่นะครับคาร์บอนเนี่ยนะครับมันจะเป็นตัวจับยึดคลื่น กระแสไฟฟ้าได้ด้วย นะฮะทำให้มันนิ่งขึ้นนะฮะท่านนึกดูในมันก็คือแท่งกราไฟต์ในวิทยุอะครับ ที่เอาขนลวดพันๆเอาไว้อะฮะแท่งกราไฟต์อย่างนั้นอันนั้นมันคือคาร์บอน นะครับแต่เจ้าตัวนี้ให้ก้านคาร์บอนมาด้วย นะให้มาคุ้มมาก จานครับจานมาเป็นขนาด10นิ้ว นะฮะแล้วก็ขนาด5นิ้ว ให้มา2จานครับ ถือว่าคุ้มมากนะครับตัวนี้หูฟัง wireless อีก ให้มาคุ้มจริงๆนะให้มาคุ้มจริงๆถือว่าให้มาเต็มให้มาคุ้ม นะฮะบริษัทนี้ถือว่าทำได้ดีมากนะฮะเพราะเขาอัปเดตใหม่ๆอยู่นะฮะส่วนเจ้า ค่ายอื่นๆนะฮะอย่างค่ายอเมริกาอย่าง Fisher อย่าง Garrett เนี่ยผมรออยู่นะฮะซีรีส์ 2020 เนี่ยผมอยากรู้เขาจะอัปเกรดเป็นแบบไหนบ้างนะฮะแต่มาดูตัวของ Nokta Makro ก่อนนะฮะว่า มันดียังไงมันใช้ยังไง นะครับเจ้าตัว Nokta Makro เนี่ย มากับคลื่น 61 กิกะเฮิรตซ์ครับ คลื่น 61 กิกะเฮิรตซ์นะฮะ ถามว่าคลื่นเยอะยิ่งดีไหม คลื่นน้อยยิ่งดีไหม นะครับผมบอกว่าที่เคยลองก็คือคลื่นเยอะเนี่ยคลื่นสูงๆเนี่ยอย่าง 61 กิกะเฮิรตซ์เนี่ยนะครับมันจะจับของเล็กๆได้ดีครับ จับของเล็กๆได้ดีแต่ไม่ใช่ว่า Garrett AT Glow หรือ Fisher Gold Buck 2อันนี้คลื่น19 กิโลเฮิรตซ์เหมือนกันนะ19กิโลเฮิรตซ์อันนี้61กิโลเฮิรตซ์นะครับ9กิโลเฮิรตซ์แต่เขาก็จับของเล็กๆได้เท่ากันเลยฮะ ดังนั้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่ที่คลื่นครับมันเป็นที่ระบบด้วยอย่าง Fisher Gold Buck 2นะในรูปเนี่ย Fisher Gold Buck 2ตัวเนี้ยผมถือว่าจับเล็กๆได้ลึกสุดลึกสุดก็ ประมาณแค่ 5-6 นิ้วเองนะฮะอันนี้ถือว่าลึกแล้วเพราะปกติเครื่อง ธรรมดาเขาจะจับเกล็ดทองไม่ได้ นะเครื่องธรรมดาจะจับเกล็ดทองไม่ได้ ของ Fisher Gold Buck 2เนี่ยนะครับจะคลื่น71กิโลเฮิรตซ์ คือคลื่นสูงที่สุดในบรรดาเครื่องตรวจจับโลหะราคา 2-3 หมื่นเนี่ย Fisher Gold Buck 2เนี่ยผมถือว่าจับลึกที่สุดนะครับรองลงมาก็จะเป็น พอๆกันเลยก็คือ AT Glow นะครับ Gold Kruzer Fisher Gold Buck 2นะฮะแต่ตัวนี้มีหูฟังไวเลส กันน้ำ นะฮะถือว่า Nokta Makro ให้มาคุ้มมากนะฮะสำหรับเจ้าตัวนี้ เปิดเครื่องเนี่ยนะกดเนี่ย2วิ นะฮะแล้วเครื่องก็จะเดินนะเครื่องมันก็จะเดิน นะฮะ โหมดทั้งหมดจะมีอยู่4โหมด นะฮะโหมดทั้งหมดจะมีอยู่4โหมดนะฮะ ได้โหมด Gen โหมด Fast โหมด Boost โหมด Micro นะครับ4โหมดต่างกันอย่างไรนะ4โหมดต่างกันอย่างไรนะครับมาไล่ทีละโหมดก่อนนะฮะ โหมด Gen เนี่ย ก็คือ General นะฮะก็คือโหมดผมพูดตรงๆถ้าเป็นเครื่องตัวอื่นมันก็คือโหมด All Metal โหมด Gen เนี่ยจะตัดขยะไม่ได้ นะฮะแต่มันจะให้ มีการตั้งเสียงครางได้โหมดอื่นตั้งไม่ได้ นะฮะไอเสียงครางคือเสียงหงี่ เสียงหงี่แบบนี้ครับ อันนี้คือปรับความหงี่นะฮะกดบวกลบปุ๊บ เนี่ย บางคนก็ชอบแบบเสียงคลาง นะหงีมากๆก็รำคาญเหมือนกันเนี่ย นะฮะเราลดมาหน่อยลดสักประมาณนี้ก็พอ นะฮะ มาลองเทสความลึกครับเจ้าแร่ทอง นะบางสะพานเกล็ดเล็กๆประมาณ3เกล็ด 3-4 เกล็ดเล็กๆเนี่ย นะฮะดูความลึกของมันครับ อันนี้เปิดโหมด Gen นะฮะก็คือโหมด All Metal ก่อนมันจะมีเสียงคลางนะฮะมาดูว่าได้ขนาดไหน เห็นนะฮะ ยิงไกลยิงชัด ได้ประมาณ 3-4 4 นิ้ว ชัดๆ อย่างนี้ไม่นับอย่างนี้ไม่นับนะ อย่างนี้หลอนอย่างนี้ไม่นับนะฮะ อย่างนี้ได้นับ ประมาณ3 นิ้ว 4 นิ้วครับ โหมด Gen นะฮะตั้งสุด โหมด fast นะฮะโหมด fast อันนี้เปิดลึกสุดมันมีไฟฟ้า สัญญาณไฟฟ้า นะฮะ ลองเปิดลึกสุดนะครับเป็นไงบ้างดูครับ3-4 นิ้วเหมือนกันครับ 3-4 นิ้วเหมือนกัน ผมลดความลึกมาหน่อยดีกว่าเอาแค่90พอ เพราะมันกัดไฟฟ้าเยอะไปเอาแค่90พอ เห็นไหมฮะ จับได้จริงครับจับได้จริง แต่มัน 3-4 นิ้ว นะครับโหมดบูสต์ นะครับ อ๋อ เห็นไหมฮะ4 นิ้ว 4 นิ้วกว่าๆด้วยเนี่ย โหมดบูสต์เนี่ยแยกเสียงได้นะ4 นิ้วกว่าๆเห็นไหมฮะ เดี๋ยวลองลดมาที่ 90% ลดมาอีกนิดอ่ะ เพื่อไม่อยากให้มีเสียงรบกวน อ่ะเงียบๆอย่างนี้ เปิดความลึกแค่ 80% 4 นิ้วเนี่ยไม่มีพลาดเลยครับ ถือว่าโอเคมาก โอเคมากเลย ได้นะ4 นิ้วครึ่งด้วย แบบชัดๆมันจะไม่แว่วเห็นไหมฮะโหมดนี้มันจะไม่แว่วเสียงมันคือ ชัด นี้ชัด ใกล้ๆจะแป๊ด โหมดนี้โอเคฮะ 80% พอ นะ 80% พอ โอ้ผมลืมไปผมพกโทรศัพท์มา ยิ่งเข้าใกล้มันก็ยิ่งกัด ลืมไป นะ โหมดไมโคร 80% ครับ โหมดไมโครเนี่ยเสียงมีหลายโทนนะฮะ จะได้มัน3นิ้ว เพราะมันไม่จับของใหญ่ๆครับดังนั้นของเล็กๆเนี่ยมันก็จะ โหมด boost โอเคฮะโอเคสุดจับได้ลึกสุด test 4โหมดแล้วจะเห็นเลยครับโหมด boost โอเคมาก นะฮะโอเคมากเลยนะครับ ถ้าเราจะไม่ให้มีกระแสไฟฟ้ากัดเนี่ยเราต้องไปเดินในไร่ในสวน นะในไร่ในสวนไม่ในไร่ในสวน ไปในป่าหากไม่มีคลื่นไฟฟ้าเลยมันจะเงียบกว่านี้นะฮะเพราะว่าอันนี้เราอยู่ในเมือง นะครับผมไม่ได้เข้าป่าช่วงนี้ไม่ได้เข้าป่านะครับก็เลยนะครับมันอาจจะกัดหน่อยนะครับแต่ความจริงหาจริงๆแล้วอ่ะเราเปิดความลึกเนี่ยเอาให้มันเงียบกว่านี้หน่อยนะอย่าให้มีเสียงรบกวนไม่งั้นเราจะฟังอะไรไม่รู้เรื่องพอมันเปิดความลึกน้อยลง หน้างานจริงก็จะตื้นลึกกว่าเดิมนิดหน่อยครับ นะฮะนี่ก็เป็นหลักการใช้เฉยๆนะแต่เรามาเทสกันให้ดูแบบตรงๆแบบนี้ครับ Pinpoint นะครับ เนี่ย ท่านแกว่งมา เจอแป๊บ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 นะครับกด pinpoint นะฮะค้างไว้ นะแบบในปุ่ม เห็นไหมฮะ ตอนนี้ของอยู่กลางจานพอดีเลยครับ เห็นไหมฮะ ของอยู่กลางจานพอดีเลย pinpoint แม่นนะเนี่ยนะฮะถือว่าโอเค อ่ะมาดูแร่ทองบนพื้นดินนะฮะว่ามันจะจับได้ไหมหรือมันจะกวนดินไหมนะครับวางไปบนพื้นก่อนนะครับวางพื้นตรงนี้ก่อน นะครับ มาลองดูกันฮะ เปิดความลึกไว้ไม่เยอะ นะครับเพราะมันกัดไฟฟ้าแค่86เราเปิดสัก95เอา แร่ทองนะครับ ถือว่าโอเค จับได้อยู่อาจจะมีพลาดบ้างลองขุด ฝัง ทีนี้มันจับไม่ได้ผมหาไม่เจอแน่เลยเนี่ยนะฮะ จับไหม จับนะฮะ จะต้องวนหน่อย จับนะฮะ นี่ก็พามาลองกันเต็มที่แล้ว นะฮะ คงจะโอเคครับกับเจ้า Nokta Makro นะครับ Gold Kruzer นะฮะเครื่องหาแร่ทองนะครับใครไม่มีหน้างานแร่ทองไม่ต้องเอาไป นะฮะไม่ต้องเอาไปเพราะมันจับละเอียดมันจะเป็นเกล็ดๆนะครับแต่ถ้าหน้างานในป่าก็ใช้ได้อยู่ครับนะฮะมีหน้างานแร่ทองใช้ดีครับตัวนี้นะครับแต่ก็ถือว่ามันจับแร่ทองได้ก็ถือว่ามันทำงานได้ครบคุณสมบัติของตัวหาแร่ทองครับ สำหรับวันนี้นะครับคุณผู้ชมคงเต็มอิ่มแล้วกับอีกหนึ่งคลิปนะฮะครั้งหน้าผมจะเอาตัวไหนมาลองให้ดูคุณผู้ชมอย่าลืมติดตามนะครับเอามาลองกันตรงๆจริงๆแบบนี้ครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจขอบคุณครับ